ขนาดของความรัก มีหน่วยวัดเป็นอะไร เป็นความดังของเสียงความสุข เป็นความกว้างของรอยยิ้ม ตอนอิ่มใจ ดีใจ เสียใจ ให้มันผ่านไป เป็นความงามของศิลปะ หรือสเปะสปะ ก็สวยเหมือนกัน เป็นพื้นที่ที่น่าจดจำ ที่ทำให้เจอตัวเอง เป็นความสงบ ดังสวรรค์ สวรรค์ เป็นเวลาเป็นความทรงจำเป็นความหมายที่ชีวิตเป็นคนสร้าง และเป็นระยะทางที่ทำให้เธอล้ม แล้วลุกเอง ขนาดของความรักเป็นอะไรเราไม่รู้ รู้แค่มัน ต้องมากขึ้นทุกๆวัน